ก็สวัสดีครับก็กลับมาเล่าเรื่องของเอ่อการประสบการณ์ทำงานที่ผมเคยทำงานกับ เอ่อ ลูกค้าต่างๆเยอะแยะมากมายนะก็เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย ก็ เวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ยผมเคยอ่านบทความหรือว่าตาม Facebook ต่างๆเนี่ยที่เขาชอบว่าแบบว่า ลูกค้า brief มาไม่ดีหรืออะไรอย่างงี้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 อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้ว เราจะโทษเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้นะเพราะว่า ถ้าเขารู้เขาคงไม่จ้างเราทำถูกไหม จริงๆเราชอบไป โบยความผิดไปอยู่ทางนู้นทางนี้อะไรเงี้ยจริงๆเรา มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเกิดขึ้น นะสิ่งที่เราควรทำนะ เราต้อง เข้าใจเขาให้มากที่สุดแล้วเราก็พยายาม ขุดคุ้ยนะข้อมูล นะต่างๆที่เขาพยายามนำเสนอนะออกมาให้ได้มากที่สุดนะว่าเขาต้องการอะไรนะมันเป็นหน้าที่ของเรานะ ในการขุดคุ้ยว่าเขาต้องการอะไรไม่ใช่ให้เขาบอกอย่างเดียว นะเราต้องพยายามตั้งใจฟังนะและขุดคุ้ย หาข้อมูลนะว่าเขาจะต้องการสื่อสารอะไรในงานนี้เขาจะทำอะไรนะ มันเป็นสิ่งที่เราต้องทำเองนะซึ่ง <laughs> จริงๆมันเป็นหน้าที่ของเรานะต้องขุดคุ้ยออกมานะขุดคุ้ยออกมา ให้เขาพูดได้มากที่สุดในบางทีเนี่ยเขาอาจจะสื่อสารไม่เป็นนะบางคนอาจจะสื่อสารไม่เป็นบางคนอาจจะเป็น เอ อี เพิ่งอาจจะหัดนะหัดหรือดีลงานเพิ่งหัดดีลงานหรืออาจจะเป็นฝ่ายนู้นฝ่ายนี้มาคุยนะซึ่งเขาอาจจะไม่มี skill ทางด้านการสื่อสารหรือการ ทำงานบางทีอาจจะไม่ได้ไม่ได้อาจจะเป็นเจ้าของงานมาคุยเนี่ยมันก็จะทำให้ ไม่ได้มีผู้อำนาจในการตัดสินใจมาคุยใช่ไหมมันก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาก็สื่อสารได้ไม่ถูกต้องตามจุดนะเราก็เป็นหน้าที่ที่ต้องขุดคุ้ยหาข้อมูลเราต้องหาข้อมูลบริษัทเขาโดยรอบให้หมดนะแล้วเราก็ไปดูคุยเองด้วยนะว่าแต่ละอย่างมันเป็นอย่างไรนะว่าสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอไม่ใช่บอกโอ้เขาบีบเหี้ยจังเลยหรือว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ถูกหรอกครับ จริงๆมันเป็นหน้าที่ของเรานะแล้วเราก็ เป็นหน้าที่ของเราในการขุดคุ้ยข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นแล้วเราก็เอามา ว่าเขาต้องการอะไรแล้วเราก็ไปออกแบบเพื่อแก้ไขสิ่งนั้นให้เขานะ อ่าอันนี้คือสิ่งที่ บางทีเขาอาจจะถ้าเราเขาถ้าเราคุยกันไม่เข้าใจจะทำยังไงมันก็มีวิธีการแก้ปัญหาของมันอยู่นะโดยการใช้ภาพคุยนะใช้ภาพสื่อสารบางทีเราบอกลูกค้าออกมาโอ้ผมอยากได้หรูๆเลยนะแต่เราทำออกมาโอ้เฮ้ยหรูเฮ้ยแต่มัน ไม่หรูไม่ไม่ไม่ตรงเขาทำยังไงใช่ไหมใช้ภาพนะ ใช้ภาพในการสื่อสาร เราไปหา หารูปมาก่อนหารูปมาคุยกันก่อนเขาเรียกการเหมือนการปรับการปรับมูดนะปรับอารมณ์แล้วจูนจูนด้วยภาพนะก็ใช้ภาพคุยกันนะสิ่งที่ คุณก็ต้องพยายามที่จะ เอาสิ่งที่อยู่ในหัวเขาออกมาข้างนอก ให้ได้ถูกไหมเออว่าเขาคิดอะไรนะอะไรที่อยู่ในหัวเขาเราก็ต้องรู้นะเราก็พยายามสื่อสารกับเขานะมันเป็นหน้าที่ของเรานะมันเป็นหน้าที่ของเราเออซึ่งอย่าไปโทษเขาเลยเพราะว่าเขาก็ เอ่อถ้าถ้าเขาทำได้เขาก็คงไม่จ้างเรานะซึ่งในในกรณีนี้มันจะทำให้งานยิ่งเราได้ทำงานมากเท่าไหร่เนี่ยมัน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเรายิ่งทำงานมี process งานที่ชัดเจนมากเท่าไหร่เนี่ย คุณค่าของงานเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นนะไม่ใช่ เอ่อ มันมันมันจริงถ้าคุณคิดถูกอะมันก็ คิดราคา ราคางานเนี่ยมันบ่งบอกอะไรได้หลายอย่างเนี่ยอันนี้ ก็ไม่อยากจะพูดถึงตรงนี้เท่าไหร่นะซึ่งจริงๆแล้วเราก็ต้อง วาง positioning ของเราให้ดีนะซึ่งจริงๆแล้วทุกอย่างมันเป็นหน้าที่ของเราในการขุดคุยในการจูนด้วยภาพนะคุยสื่อสารกันให้เรียบร้อยนะ ทุกอย่างก็เป็นหน้าที่ของเราอันนี้เราก็ฝากไว้นะให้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 คิดแล้วก็ลอง สื่อสารกันด้วยภาพดูนะอย่างเช่นไปหารูปมาให้ดูกันนะอ่ะโอเคนะนี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะที่คบกับเวลาคุยกับลูกค้านะครับผมก็ไว้มีปัญหาอะไรมากๆมาย คลิปต่อไปจะนำเสนอนะครับผมสวัสดีครับ